สกรีนชิ้นงานกระปุกครีม สกรีนหน้าหลังพร้อมกันในไม่กี่วินาที ไปดูกันค่ะ เมื่อติดตั้งชิ้นงานเข้าจิ๊กยึดจับเรียบร้อย ชุดยึดจับสามารถหมุนชิ้นงานได้ในครั้งเดียวของการสกรีนทำให้สามารถสกรีนชิ้นงานได้รอบใบในครั้งเดียว และในระบบของเครื่องสกรีนสีทอง 2 in 1 จะลดเวลาการสกรีนลายแบบ 2 ด้าน หรือสกรีนลายลูกเล่นทั้งใบได้เลย ตัวเครื่องสกรีนสามารถทำงานได้ไหลลื่น สกรีนด้วยความเร็ว 700-1,500 ชิ้นต่อชั่วโมง ไม่ติดขัดเลยค่ะทุกคน ท่านใดสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ LINE @NIJINPROPAD หรือโทร 086-842-6859 ได้เลยค่ะ